ช่วงนี้กูเหนื่อยมากเลยกูนะลงจากรถนะกูเดินมาหาพวกมึงเดิน 10 ก้าวกูก็เหนื่อยแล้ว
เราเป็นโรคอ้วนหรือเปล่า
เออหนูว่าพี่โอ๊ตใกล้ตายแล้ว
กูว่า โอ้ยพวกมึงเอ้ยแต่ละคน
โอ้ ย
นี่กูต้องอยู่ในสังคมแบบนี้ได้ยังไงเนี่ยมีใครรักกูจริงมั้งเนี่ย
เรามือเปียกหรือเปล่าเวลาเราอยู่เฉยๆเนี่ย
กูมันมือเปียกทั้งวันนะเฮีย
มือเปียกหมายถึงว่ามีเป็นโรคหัวใจ
มือ
ใช่
อ๋อ
ใช่
มือเปียกดังแบบแจ๊ะแจ๊ะแจ๊ะ
เอ้า
ใช่
ขยี้เฉย
ใส่เจลล้างมือ
ขยี้เฉย
อ๋อ
เวลาล้างเพราะว่าก่อนกินข้าวแม่สอนมามือต้องสะอาด
แบบ
อ่า
อ๋อโอ๊ต
ใช่อันนี้คืออาการเริ่มแรกของคนเป็นโรคหัวใจเหรอ
ใช่เขาบอกว่าเป็นไตมือเปียกเหงื่อ
มีอะไรบ้างนะมีอะไรบ้าง มือ
มือ
ออก
เปียก
เปียกเหงื่อออก
มือเปียกนี่ตลอดอยู่แล้ว
แล้วก็เหนื่อยเหนื่อยง่ายเหนื่อยง่าย
ทำกิจกรรมอะไรก็ ใช่มีอะไรอีกไหมมีอะไรไหมสองอันนี้
อ่าฮะ
นี่โอ๊ตกูบอกได้เลยว่า
จำไม่ได้แล้วอ่ะ
มึงไม่ได้เป็นโรคหัวใจ มึงแค่อ้วนแค่อ้วน
ชัวร์ชัวร์ มึงด่าอ้วนมึงด่าพ่อกูด้วยเป๊ก
สมชิด
โอ้โห
ไม่ใช่เหรอ
โรคอ้วนจริงด้วย
บ้านกูก็อยู่ลึกด้วยบางทีกูจะออกไปซื้อนั่นซื้อนี่กินแต่กูก็ไม่ค่อยกูลำบาก
เฮ้ยไม่ลำบากเลยใช้ LINEMAN สิกดสั่งไปเลย
แล้วแม่ก็ซื้อของได้เหรอ
กดสั่ง LINEMAN เลยแป๊บเดียวจริง
เอาเขาไม่ได้สั่งส่งข้าวเนี่ยเหรอ
โอ้ยโอ้ยมึงจะซื้ออะไร
no no
อะไร
ก็ได้เนี่ยเซเว่น 24 ชั่วโมงมึงจะเอาอะไรอ่ะ
ได้หมด ได้หมด
เดี๋ยวสั่งสลับปี้มาให้กิน
เอาสเลิฟอย่างเดียวมาปี้ที่บ้านได้ปะ
ได้ได้ ได้ได้
ไม่ค่อย
อยากสั่งอะไรก็กดสั่งได้เลยที่อยู่ในเซเว่นน่ะได้หมด
ทุกอย่างเลย
ทุกอย่าง
ขนมจีบ
ได้
ซาลาเปา
ก็แค่ต้องเขียนในโน้ต
ได้
ไส้กรอก
บอกเขาไงว่าจะเอาอะไร
น้ำเนิ้มอะไรได้หมดเลย
น้ำยาล้างห้องน้ำผ้าอนามัยได้หมด
เออ
ผ้าอนามัยทำไม
เดี๋ยวผ้าทำไมกูจะสั่งมาทำไมพี่
ไม่ใช่เผื่อไงเผื่อมงเผื่อเมียไง
เอาอย่างนี้ให้พี่เป๊กกดสั่งเลย
กลัวเหรอ
กดสั่งเข้าไป LINEMAN ไปเข้าไป LINEMAN เข้าไป LINEMAN
สั่งอะไรก็ได้กูง่วงมากเลยพวกมึงอะกูเหนื่อยมากเลยตอนเนี้ย
อะไรอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวทำไมเราเหนื่อยขนาดเนี้ยหน้าที่เน็ตไอดอลเราต้องสู้ชีวิตดิ
ง่วง ไอ้ง่วงจริงสมมุติกูอยากสั่งเป็นพวก
นั่นหน่อย
น้ำยาล้างห้องน้ำ ไส้กรอกขนมปังอย่างเงี้ยเวลากูเอาใส่ไส้กรอกขนมปังกูเอาน้ำยาล้างห้องน้ำราดแล้ววางยาเมียให้กูตายได้ไหม
ไม่ติดเลยไม่ติดแต่เมีย
คือบางทีผู้หญิงคนอื่นมาที่บ้านไง
เดี๋ยว
พอมาที่บ้านเนี้ยเพื่อนๆชอบพาผู้หญิงมาบางทีเราก็รู้สึกว่าโหดีจังเลยอันนี้คือเรากำลังเอาเรื่องจริงมาพูดเล่นอยู่เท่านั้นเอง่
ใช มันทุกอย่างการแสดงอะไรเนี่ยรอด้วยดิ
กดสักทีเถอะกดสักทีเนี่ยหญิงที่ดิ
เอาอะไรบ้าง
รอดิ
วกำลังจะมาเนี่ยเร็วๆเมียกูต้องตายตอนนี้แล้วเร็วๆขอยาแรงๆ
เอาอะไรบ้างเร็วๆเอาอะไร
เดี๋ยวจัดให้
เฮ้ย
บ้างน้ำเปล่าอ่ะน้ำ
ยาถ่ายเปล่า เอาสโมกกี้ไบค์ไหม
เอาจมกพี่ไม้ด้วย
อ่า
สโมกกี้ไบค์
เอาสโมกี้ไป
ครับครับครับแล้วมีอะไรแล้ว
มันมีเยอะมากเลยแต่ว่ามันก็ออนไม่ได้ไง
มันออนไม่ได้
มันก็ออนไม่ได้ ส่ง
สั่งเตาแก๊ส
มาถึงแล้วเรียกกูด้วยเดี๋ยวกูจะได้ไปวางยาให้เมียกูตายไปแล้ว
เซเว่นเปิด 24 ชั่วโมงใช่ไหม LINEMAN ก็ส่ง 24 ชั่วโมงค่ะยูค่ะ
บอบอจริงเหรอ
บ้า
บอบอ
นี่คือ
บราโว
หนทางการบรรลุของกูแล้วเพราะว่าบางที
ทางสว่าง
ที่บ้านเนี่ย
บางทีเรา
เพื่อนๆมาปาร์ตี้กันแล้วมันน้ำแข็งหมดโซดาหมด
ต้องขับรถออกไปซื้อ
เขาส่งตลอดไม่กูไม่มีมอเตอร์ไซค์
เออ
ขี้เกียจขับรถไปคือเขาส่งได้ใช่ไหม
เขาส่งหมด
ใช่ 24 ชั่วโมง
เอาเฟี้ยว
มาแล้
เอ้า
วแหมพี่เบิ้มมาเลยครับ
เฮ้ย
โอ้ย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 ระวังระวังระวังโอ้โห
อย่าทำไมเป็นอะไร
แขนระวังแขน
สองอันที่แล้วก็ช็อตแบบนี้ก็ฮาดี
ไม่เดี๋ยวเราตายเราอย่าช็อตอย่างนี้บ่อยๆเราต้องเก็บหัวใจเก็บแรงไว้บ้าง
เนี่ยกูว่ากูอ้วนจริงนะเนี่ยเดี๋ยวกูช็อตแค่นี้กูเหนื่อยแล้วเนี่ย
ใช่
อันไหนที่ให้เมียกูกินแล้วตายอยู่ในนี้ใช่ไหมโอเคได้สบายกูรอดละไม่มี
นี่ไงเรียบร้อยน้ำยาล้างน้ำ
ไม่เหรอไม่ได้สั่งเหรอ
มีจริงด้วย
ไม่สั่ง แล้วบินล่ะบินล่ะแล้วบินล่ะ
มีน้ำมีทิชชู่
ขอบคุณมากครับ
ทำไมไม่เห็นมี
แล้วไม่แล้วเขาชาร์จหรือเปล่าราคาเท่าเซเว่นเปล่า
ไม่มีชาร์จเพิ่มเลย
ตกลงเขาไม่ได้ชาร์จเพิ่ม
นี่ไงราคาตามบินราคาตามบินไม่มีชาร์จเพิ่ม
ไม่มีชาร์จเพิ่ม
ราคาถ้าเซเว่นมาส่งปุ๊บเราก็จ่ายไปตามนั้น
โอ้
ใช่เรียบร้อย
ขอบคุณมากครับพี่
ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะพี่เขาดูใจดี
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
มากเลยอะ
พี่เขาเหมือนแบบ
LINEMAN มา
เห็นไหมแล้วเขามีบินมาแบบนี้ด้วยนี่
ตกใจตลอด
คนนึกว่าเป็นนก บินมาด้วย
โอ้
ไง
กูไปหาที่นอนดีกว่า
คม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 ไง
เนี่ยพี่โอ๊ต
อะไร LINEMAN บินมาอะไร
บ่อย เหมือนเล่นมุกเหมือนแบบ
บินมาไง
คนไม่นกไอ้บ้านะ
ใคร
อ้าว
ถามอะไรเงี้ย
เสียเวลามากเลยถ่ายกับพวกมึงเนี่ยบินไปเลยมึงบินตาม LINEMAN ไปเลยเฮียไป
บินตาม LINEMAN ไปเลยเหรอได้เลย
โอ้ยได้เหรอ
โถ่เอ้ยทำเป็นไม่ฮาอย่างน้อยก็บอกแล้วไม่ขำตัวโยนก็ได้ยิ้มมุมปากเว้ยเนาะจริงไหมจริงไหมแอะอะไรวอนบินนั่นแน่ ฮาในห้องดิ ฮาในห้องอะโถ